อ่าวันนี้เราจะไปไหนกันครับอัณยา ไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวใช่ไหมครับ ใช่ โอเค งั้นหนูพร้อมยัง Are you ready?
พอแล้
อ่า
ว
ready go ไป อ่าชวนเพื่อนๆไปดูกันเร็ว เพื่อนๆไปดูสัตว์กันนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป จริงๆเขามีรถนำเที่ยวนะแต่พ่อคิดว่ามาเช่ารถนั่งเองดีกว่า แล้วก็เป็นประมาณนี้ น่ารักจะเป็นรถ อี วี นะครับ เดี๋ยวไปเช่าก่อน ไปเลยไหม ไปเลยไป
พ่อขับรถเก่งอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรครับ
ไปให้อาหารสัตว์
ไปให้อาหารสัตว์แล้วก็ไปดูสัตว์ โอเค โอ้ นี่ อันนี้เป็นสวน ละมั่ง โอเค โอ้ นี่เขาปล่อยอย่างนี้เลย อยากให้ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปจอดรถก่อน เอ้ย เนี่ยเขาอยู่ใกล้เรามากเลยอัณยา นี่ ดูสิ จับได้ไหม นี่พ่อขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม เออ เออ <laughs> อยากซื้ออาหารให้เขากินไหม อ่ะไป นี่อยากให้ตัวนี้
ให้ตัวนี้ก่อนตัวนี้หิว
โอ้ เขาเชื่องมากเลยอ่ะ นี่พ่อจับตัวเขาได้ด้วยเห็นไหม นี่พ่อจับตัวเขาได้ด้วย เขาไม่ว่าอะไรเลยอ่ะ โอ้ ใช่ เขาไม่ไปไหนเลย เขาชอบข้าวที่อัณยาให้อ่ะ อันนี้เป็นข้าวของเขาเลยนะ <laughs> เห็นไหม เขายังกินข้าวอัณยาก็ต้องกินข้าวด้วยนะครับ อ่าไปให้ตัวอื่นมั่ง อ่า เนี่ยเดี๋ยวเก็บที่ตกตกไปเนี่ย <laughs> ไปให้ตรงอื่นได้อีกเลยเนี่ย เพียบเลย อ่า เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันมั่ง ยังมีอีกหลายที่เลยนะ อันนี้เพนกวินนะครับ โอ้ มีป้อนอาหารเพนกวินด้วย ไปเปล่า ไปเร็ว นี่เพนกวินเต็มเลย
ลักษณะโดยทั่วไปนะครับของเพนกวินสายพันธุ์ดัมโบนะครับความสูงนะเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ
นี่
สี่สิบถึงสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับน้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ
อุ้ย
สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะครับโตเต็มวัยจะมีบริเวณใบหน้าเป็นสีดำนะครับมีแถบสีดำนะครับคาดบริเวณหน้าอกและก็ด้านข้างนะครับอันนี้คือลักษณะของเพนกวินโตเต็มวัยแล้วนั่นเองนะครับ
อัญญาเราไปให้อาหารเพนกวินกันไหมครับ
ส่วนอีกอย่างคือบริเวณใบหน้าเป็นสีขาวนะครับ
อ่าไปไป
อันนี้คือลักษณะของลูกนกเพนกวินของเรานั่นเองนะครับลวดลายมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
เท่าไหร่ครับ เอาสอง
เชิญนะด้านในอย่าป้อนอาหารเพนกวินใกล้ๆถ่ายรูปใกล้ๆเชิญนะครับมาป้อนอาหารกันได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
โอ้
บ๊ายบายเพนกวินนะบ๊ายบายเพนกวิน
สวัสดีครับ
ตามเอง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ไว้เหรอเนี่ย วางเลยครับเตรียมมาด้านในก่อนครับ
สวัสดีครับโอ้โหมากันเต็มเลยสวัสดีครับ โอ้โห โอ้โหเขามาหาอัญญาเต็มเลยอ่ะ โอ้เขาชอบอัญญาแหละเขามาหาอัญญาใหญ่เลยเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อัญญาครับ เมื่อกี้เราไปให้อาหารอะไรมาครับ
ทำอาหารเป็นกิน
เพนกวินอัญญาชอบเพนกวินไหม
ก็
เออเมื่อกี้เพนกวินก็ชอบอัญญามากเลยอ่ะเออเขามาออที่อัญญากันเต็มเลยอ่ะ
เออแล้วก็เหยียบ เท้าอัญญา
อัญญาครับบอกเพื่อนๆหน่อยตอนนี้เรามาทำอะไรครับ
เออ อาหาร
ให้อาหารตัวกะปิปลาร้าเหรอ
ใช่ กะปิปลาล่า
อ่า อ๋อคาปิบาร่าโอเคไปเลยครับลุย
ดู
นี่คาปิบาร่า นี่เขากินอาหารอยู่อัญญา โอ้เขาตัวใหญ่มากเลยนะอัญญาอุ้ยมีตัวที่อยู่ในน้ำด้วยนะนี่ นี่เขาลงน้ำแล้วเขาลงน้ำแล้วเห็นเปล่า โอ้เขาต้องชอบอยู่ในน้ำแน่เลยอ่ะ โอ้มีเต่าหลายอย่างเลยอัญญาดูฝั่งนี้ดิ
เต่าเท่าแก่อย่างเยอะ
โอ้อย่างเยอะเลย
อย่างเยอะ
อัญญาที่หนูเห็นเนี่ยอายุมากกว่าหนูทุกตัวเลยนะน่ะ อัญญานี่ตัวอะไรครับ
เออที่เรา
โอ้ทางนี้ก็มีอัญญานี่เขามองอัญญาใหญ่เลยลูก ตัวมันสูงมากเลยนะยีราฟเนี่ย อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นแพะ
แพะนะครับเป็นแพะภูเขา โอ้โห เขาเขาสวยมากเลยนะอัญญา นี่เรามาถึงแล้ว
ช้างป่า
ใช่ ช้าง อัญญาทำไมเขาไม่ขยับเลยอะลูก
เขาเป็นลูกปั้น
อ๋อ
เป็นของปลอม
เป็นของปลอม อุ้ยตัวอะไรเนี่ยอ๋อแพนด้าแดง ตัวอะไรครับอัญญา
มันลิงลิง
ลิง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 
มันลิง
อุ้ยนี่ยามดูนี่เร็ว อันนี้ลีเมอร์ อันนี้อะไรอ่ะโอ้ยเขามีเต็มเลยอ่ะตัวนู้นก็มี โอ้หนูทางนู้นก็มี นี่มาหาอัญญาด้วยเร็ว นี่มาเต็มเลย อุ้ย มาเต็มเลยสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดี
ตัวจิ๋วเหมือนอัญญาเลยลูกสวัสดีก่อนเลยเออ
สวัสดี
<laughs> ตัวจิ๋วเหมือนกันเลย นี่เขามาหาแล้วเขามาหาแล้ว อัญญาครับวันนี้สนุกไหม อ่างั้นเรามาลาเพื่อนๆก่อนดีกว่าอ้าวลุย
กดติดตามเป็นกำลังใจให้อัญญาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
อ่าเก่งมาก